Klappa takten alla var var. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen. Slå på stort, det har vi alltid gjort. Så det är bullfest, bullfest hela dagen.
กราบสวัสดีครับพี่น้องท่าประกัดทุกท่าน ผมเต้ Bettafishkorat ครับ วันนี้ แอบย่องมาส่องปลา อี พี พิเศษ คัดปลากัด นี่คัด black star metallic ครับ อันนี้เป็นชุดที่ผ่าเลือดอีกหนึ่งครั้งเพื่อแก้ทรงนะฮะเพื่อเอาทรง แล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่ออกมานะครับ อืมนี่ฮะ ส่วนใหญ่จะเป็น เขียว เขียว metallic นี่ฮะ กำลังลอกเป็นดำนะ อ่าเลือด metallic นี้อย่า เขียวอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งทิ้งนะฮะสามเดือนเนี่ย มันจะลอก ช่วงสี่ห้าเดือนก็ลอกนะอืมมันจะมันจะบางตัวมันลอกห้าเดือนก็เพิ่งลอกอันนี้เก็บไว้ก่อนนะพวก metallic เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเก็บไว้นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะลอกฮะ แต่อย่างเงี้ย เนี่ยสามเดือนแต่อย่างเงี้ย ทิ้งไปเลยครับเลือดกาแล็กซี่แรงมันลอกไปยันใสเลยแล้วสีไม่เข้าแล้วนะแบบนี้ แล้วก็ไว้ที่เป็นไว้เงี้ย เราไม่เอานะฮะคือไอ้พวกนี้ลอกลอกเป็นขาวนี่คือลอกกาแล็กซี่แล้วอืม คือเราเราเราทำ black star metallic ก็คือจะเป็นลอกแบบเป็นให้มันเป็น gold ก็คือลอกเหมือน copper เออ เราเราจะไม่เอาละ เราไม่เอาเราเราจะไม่เอาพวกขาวพวกใสเงี้ยเราไม่เอาแล้วก็พวกที่ออกเป็นกาแล็กซี่ก็คือน้ำเงิน น้ำเงินลอกขาวอะไรเงี้ย แต่พวกนี้เราจะเอาแต่พวกเนี้ยเดี๋ยว metallic มันจะซีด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 ไปเป็น copper อันนี้ที่ผม คัดแยกอันนี้คือที่ผมคัดไว้ ในข้อก็จะเป็นเนี่ยบางตัวก็ออกเป็นกาแล็กซี่ลอกเสร็จปุ๊บ dot ขึ้น เพราะมันทำมาจาก black star black star ผมทำมาจาก black star red เนาะ ทำมาจาก red galaxy เนาะ มันก็จะเป็นหลุดมาบ้างใครทำ black star จะรู้ว่าบางทีมันก็ได้ red galaxy มาด้วย นี่แต่ตัวที่เราจะเอาก็คือ นี่ให้ดู ให้ดูตัว top ก่อนเลยดีกว่า ตัว top เลยตัว top เลย อันนี้สามเดือนนะปลาสามเดือนนะ นี่ฮะ metallic ตัวที่ได้ มีลอกดำ นี่ลอกดำแต่ สังเกตได้ไหมฮะ เขียว และทองนะ คือมีมุกสองสีมีทั้งสีเขียวและสีทอง เลือดกาแล็กซี่มันจะแรงนะฮะ เราเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม แต่มันจะไหลไหลไปใสนะ วิธีแก้ผมลองมาแล้ว เราเอาขึ้นไปเลี้ยงน้ำหมักเข้มๆเลยถังดำเลย แต่เนื้อมันจะกลับมาดำอืมมันจะไหลกลับมา เมื่อ อายุได้เนี่ยฮะ ออกแบบนี้แล้วดูมุกดูมุกดูมุก อ่ะย้ำอีกครั้งทำไมต้อง ทำอันนี้คือจะไล่ไปเป็น black คือไล่เป็นมุกทองอ่าทำไมต้องเป็น black star ทำ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การจ่ายมุกอ่ะมันเยอะกว่า black copper black copper เปอร์เซ็นต์จ่ายมุกมันน้อย ก็เลยต้องไล่จาก black star เข้า black เข้า black cop มีมีตัวอย่างไล่ให้ดูอยู่เพื่อทำ black metallic นี่แหละ นะฮะเมื่อกี้ตัวนี้แล้วก็บางตัวก็จะเป็นนี่ เห็นไหมนะ อันนี้หางคอกนะ อ่าแล้วบางตัว มันเริ่มชิดแล้วใช่ไหม นี่ฮะมันก็จะโดนเป็น copper อ่าอันนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับอันนี้เก็บไว้ถ้ามันลอกนี้มันจะกลายเป็นอย่างนี้แหละฮะแต่ว่าเป็นโกเลยทันที อ่า แต่เนี้ย เดี๋ยวโกแน่นอนเนี่ยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวโกแน่นอน เห็นหางไหมนะ คนหางหางกระโดมโกแล้วนะมุกสองสีนี่ ทีนี้มาดู แดงมันจะเดินเข้าอ่ะ ทีนี้เรามาดูว่า ใส่ถังหมัก แล้วมันจะเป็นอย่างไร นี่ ตัวอย่างตัวอย่างไหนเว้ยไหนเว้ยไหนเว้ยอ่านี่ ค่อยๆนี่หนู นี่ ฮะ ฮะมุกทองเริ่มมาฮะ บางตัวจะเป็นเครื่องแดงเนาะเพราะว่ามันมีเลือดแดงอยู่บางตัวก็เป็นดำเลยดำ metallic เขียวเลย นี่ฮะ แต่อะไรฮะ มีสองสีนะฮะมุก ดูใกล้ ทั้งโกและเขียว เห็นไหมทั้ง green และโกเห็นไหม นี่ เดี๋ยวน้ำหมักดำปีอ่ะมาดูตัวที่เป็นโกเลยแบบ copper ที่เป็นเป็นโกอันนี้ผมเอาขึ้นก่อนนี่ นี่เราเป็นโกนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ นี่พวก copper ที่ลอกก็เป็นโกเลย นี่นะ นี่ก็คือหนึ่งในบ่อมหัศจรรย์ หนึ่งในชุด black metallic ผมซีรีส์ Black Series หนึ่งที่ ทำมาเรื่อยๆชุดนี้ แก้ทรงแล้ว สวยจับใจแน่นอน แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นมุกมันก็จะน้อยหน่อย ชุดเก่ามันจะลอกเยอะกว่านี้แต่ชุดนี้ ก็ลอกอยู่นะ เนี่ยเนี่ยแต่ลอกแน่นอนเนี่ยอย่าทิ้งนะเนี่ย ทำ black star metallic gold เนี่ยอย่าทิ้งเขียว อืมอย่าทิ้ง cop ทิ้ง ทิ้งตอนนู้นห้าเดือน ห้าหกเดือนหกเดือนดีกว่าชัวร์สุด คืออย่าอย่าคัดทิ้ง แต่พวกอย่างเงี้ย ทิ้ง เนี่ยมันมันจะสับกับ กาแล็กซี่นะสับกับ black cop นะอ่า black cop ถ้าไม่ลอกเขาเนี่ย อันเนี้ยมันลอกช้าอืม คือเลือดมันยังไม่เปอร์เซ็นต์เลือดมันยังไม่สูงมากนะมันเป็นผ่าแต่ถ้าคอกที่เปอร์เซ็นต์เลือดสูงมันก็ลอกเร็ว แต่ส่วนใหญ่ก็ลอกที่ สี่เดือน เนี่ยนะ ตัวเนี้ยลุ้นว่าลอกไหมเก็บไว้ก่อน ขาว แล้วแต่คนชอบแต่ขาวก็ใช้ไม่ได้ ขาวไอ้อย่างเงี้ยจะเข้าเหลือง ขาวอย่างเงี้ยจะเข้าเหลือง ก็แต่มันเก็บไม่ลอกใช้ไม่ได้ อ่ะ ขาว เข้าแดง อันนี้ก็ไม่สวยนะ เดี๋ยวเกล็ดจะลามเคลือบตัว ก็ก็ขายได้แต่ว่าจะเป็นเกรดรอง ก็ จะเก็บไว้ก็ได้จะทิ้งก็ได้แล้วแต่ อ่ะ มันจะลามกลับมาเคลือบตัวแบบนี้ นี่ ตัวที่ต้อง rare item rare item นี่ rare item rare item โหสวยสวยสวย นะมาให้ดูแค่นี้ ห้องนี้พี่ เดี๋ยวน้อยเหรอ เดี๋ยวน้อยจ้ะ ช่วงนี้งานยุ่งไม่มีเวลาดูแลตายกันละเกียวเลยห้องนี้ได้น้อยฮะ เป็นข้อทดลองด้วยก็เลย เวลาผมผ่าสายผมจะไม่ไม่รัดเยอะอยู่แล้วยกเว้น เลือดนิ่งแล้วถึงรัดเยอะทำจำนวนเป็นปกติเนาะ อืม อันนี้ผ่าสายเพื่อดูเลือดดูการเดินเลือดเฉยๆไม่งั้น เอาเยอะเปลืองพื้นที่ ก็วันนี้ก็มาพาดูว่าเลือกแบบไหนได้อะไร แล้วเวลาเข้ากัน สามารถเป็นโกไหม เราก็เลือก metallic นี่แหละครับ metallic ครึ่งเนี่ยกับคอกเดียวกัน กับตัวเมียที่เป็น metallic ก็ได้เป็น copper นี่ก็ได้แต่ถ้าไม่ลอกเนี่ย เดี๋ยวอธิบายเข้าใจง่ายๆก่อน เราสามารถเอาตัวนี้ ที่เป็น metallic เนาะ เข้ากับตัวเมียที่เป็น copper ที่ไม่ลอกก็ได้หรือลอกก็ได้แต่ลอกอย่าให้ลอกสุด เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เพื่ออะไร มันเข้ากันมันข้อเดียวกันลูกชั้นต่อไปมันก็จะเป็นโก แล้ว ตัวผู้จะไปเปิดเกล็ด ในรุ่นลูกตัวเมียทำให้เป็นมุก นี่ ทำมาแล้วครับทำนำหน้าแล้วหนึ่งรุ่นถึงสองรุ่นไม่ต้องกลัวครับได้แน่นอน ลองทำกันดูครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ และจะมาฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วย ผมเคลียร์ออเดอร์จีนเรียบร้อยแล้วอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเริ่มออเดอร์สั่งใหม่ ในเวลาทำคลิปลง YouTube แล้วให้เพื่อนๆ ชอบมาได้ช้อปปิ้งกัน แต่ betta fish ทั้งที มา basic basic มันก็จะ ดูไม่ค่อยดี อี พี ต่อไปนะครับ เตรียมเลยฮะ ไว้อะไร อาร์ ไอ พี พ่อใหญ่ที่เสีย กับสายเลือดพ่อใหญ่ ชุดโปรโมชั่น แถมเมียในราคาที่ เริ่มต้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท Red Galaxy Galaxy Cop แล้วก็ Nemo Galaxy นี่ สามสายเลือดที่เป็นเลือดพ่อใหญ่นะ นี่นะ อี ราคาตาม rate ตาม rate ปลากระแสนะฮะ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และสูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คอปโก ใน คอปโกนะครับ ลูกพ่อใหญ่คอปโก อันไหน อันนี้อันนี้ทำไมไม่เข้าใจ นี่ เป็นโกนะฮะ โกนี่มีเหลือไม่กี่คู่นะที่จริงทำไว้สิบ ที่จริงทำไว้สิบ แต่ว่า ไม่พอเหลือหก อาจจะก่อนจะถึงวันลงคลิปอาจจะเหลือสามหรือสองค่อยว่ากันไอชุดใหญ่ แต่ชุดเล็กไม่ต้องกลัวครับ มีเป็นร้อยครับ ไม่ ไม่ส่งจีนด้วย จีนให้ตัวสี่ร้อยแล้วนี่ไม่ส่ง ไม่เอา ผมขาย YouTube ชอบได้ถูกๆชอบเอาถูกๆไม่ต้องเอาแพง จากคลิปนี้ก็ นี่ทางมูลช่วยพัฒนา ฝากไว้เลยครับ จากคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เจอเดอร์จีนแล้ว เราจะเจอกันใน YouTube Channel บ่อยๆขึ้นเหมือนเดิม สำหรับวันนี้ เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ